สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนสร้างก้อนเมฆที่เคลื่อนที่ได้ด้วยคำสั่งของ Classic Tween นะคะ แล้วก็สร้างพระจันทร์เสี้ยวให้เป็นพระจันทร์เต็มดวงด้วยคำสั่งของ shape Tween และสุดท้ายนะคะก็คือสร้างคำสั่งของ Break Apart นะคะ เพื่อแยกข้อความให้เป็นอักษรเดียวค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนจะเห็นเมนูข้างบนใช่ไหมคะ ให้มองหาคำว่า insert นะคะ คลิกเข้าไปแล้วเราจะเห็นคำว่า new symbol นะคะ คลิกเข้าไปเลย ค่ะ หลังจากที่คลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะตั้งชื่อนะคะ แล้วก็คลิกเข้ามาตรง type นะคะ ให้เลือกเป็น movie clip นะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วนะคะ ให้มาดูฝั่งทางซ้ายนะคะ ให้เราเลือกรูปทรงหรือเราจะวาดเองก็ได้นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็เลือกตามนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสร้างก้อนเมฆกันนะคะ อย่าลืมนะคะเลือกแบบไม่มีขอบด้วยนะคะ นี่ตามนี้นะคะ นี่ก้อนเมฆของเรา นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก้อนเมฆของเรานะคะ ก็จะมาดูที่เครื่องมือแล้วก็เลือกเป็นครอบดำนะคะ ก็จะกลายเป็น ก้อนเมฆก้อนเดียวกันนะคะ เวลาเคลื่อนย้ายที่จะได้ไม่ลำบากค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูที่ด้านล่างนะคะ ก็จะอยู่ที่เฟรมที่1นะคะ ข้างล่างนะคะเรียกว่า timeline ค่ะ ไทม์ไลน์ของเราอยู่ที่เฟรมที่1นะคะ เราก็จะมาเลื่อนก้อนเมฆนะคะ ไปฝั่งทางซ้ายนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จัดที่ให้มันเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเราก็เลือกมา เลื่อนมาฝั่งทางขวามือนะคะ เลือกมาที่เฟรมที่ 90 ค่ะ คลิกขวานะคะ แล้วก็ไปที่ insert key ค่ะ จะได้ข้างล่างเป็นไทม์ไลน์สีเทาๆแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ มาตรงที่เฟรม 90 นะคะ เราก็จะเลื่อนก้อนเมฆจากทางซ้ายนะคะ มาเป็นทางขวา นี่ก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาคลิกตรงแถวแถวไทม์ไลน์ตรงสีเทานะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Classic Tween นะคะ ก็จะข้างล่างเปลี่ยนจากสีเทาก็จะกลายเป็นสีม่วงนะคะ ตามนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ลอง run ดูนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะเราก็จะ run ให้ทุกคนดูว่ามันเคลื่อนที่จากฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนั่นเองค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะลากก้อนเมฆมานะคะ โอเคค่ะ เราก็ลากก้อนเมฆมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปรับขนาดขยายขนาดให้มันดูสวยแล้วก็พอดีกับ หน้า stage ของเรานะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราลอง run ดูแล้วนะคะทุกคนอาจจะอยากให้ก้อนเมฆมีถึง 2 ก้อนนะคะ ก็ให้ลากก้อนเมฆมานะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูตรง จุด สี เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ เสร็จแล้วก็ย่อนะคะ ทีนี้ทุกคนจะเห็นตรงขอบสี่เหลี่ยมนะคะ ให้พลิก น้องกลับไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่อยๆพลิกนะคะ ทีนี้นะคะเราก็ลองกดรันเล่นดูค่ะ นี่จะได้ก้อนเมฆที่ขยับเข้าหากันไปมาอย่างนี้นะคะ ค่ะสำหรับ Classic Tween นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสู่ขั้นตอนถัดไปกันเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราสร้างก้อนเมฆเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ Insert นะคะ แล้วก็จะมาสร้างพระจันทร์กันเลยค่ะ ทีนี้นะคะให้ทุกคนตั้งชื่อเป็นคำว่า Moon นะคะ แล้วก็เลือก Type เป็น Movie Clip นะคะ แล้วก็กดโอเคได้เลย นี่ก็จะเป็นหน้าถัดมาอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะทุกคนจะเห็นเมนูฝั่งทางซ้ายนะคะ ให้หารูปทรงค่ะ นี่จะเป็นรูปทรงกลมๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็มองหา สัญลักษณ์ที่เป็นบวกนะคะ ให้ทุกคนนะคะวาดวงกลมนะคะ อย่าลืมกดชิปนะคะ เพื่อให้น้องเป็นทรงกลมสวยค่ะ นี่น้องก็จะอยู่ใน ประมาณนี้เลยค่ะ เป็นตัวบวกนะคะ ให้น้องนะคะอยู่ระหว่างบวกให้มากที่สุดนะคะ ขออนุญาตจัดพื้นที่ให้มันดูสวยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ทีนี้นะคะเราได้วงกลมเสร็จแล้วเราไปดูทางเมนูนะคะ แล้วก็เห็นตัวที่มันเป็นเส้นตรงนะคะ เราจะมาผ่าน้องตรงกลางค่ะ เพื่อให้น้องเป็นพระจันทร์เสี้ยวนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตรงอันที่2ของเมนูนะคะ จับน้องแยกออกจากกันให้เป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็กดลบน้องได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดลบเส้นน้องด้วยนะคะ ที่เราเอามาผ่าน้องตรงกลางกดผ่านะคะ นี่กดลบทีละอันเลยนะคะ ค่อยๆลบนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นน้องเสี้ยวแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้น้องพระจันทร์นะคะ อยู่ใกล้ตัวบวกให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่อยู่ในตัวบวกมากที่สุดนะคะ เราจะทำเป็นพระจันทร์เสี้ยวไม่ได้ ทีนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นเป็น ขีดโค้งๆใช่ไหมคะ ตรงข้างล่าง ตัวเมาส์ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดึงน้องลงมาให้เป็นพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้เลยค่ะ นี่ พอเราได้พระจันทร์เสี้ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกมาที่เฟรมที่ 90 นะคะ คลิกขวา แล้วก็หาคำว่า insert keyframe นะคะ คลิกเข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ นี่น้องก็จะขึ้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมระหว่างพระจันทร์เสี้ยวของเราเลยนะคะ นี่เรียบร้อย เราก็ลบทันทีเลยนะคะ ลบเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาวาดวงกลมพระจันทร์ใหม่นะคะ แล้วก็วาดอยู่ระหว่างเส้นบวกเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดชิปด้วยนะคะ ทุกคน ไม่งั้นพระจันทร์ของเราจะเบี้ยว ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ ครึ่งเสี้ยวเราเต็มนะคะ ทีนี้นะคะเราก็เลือกระหว่างเฟรม กดคลิกขวานะคะ แล้วก็เลือกคำว่า shape Tween นะคะ ทีนี้ก็คลิกเข้าไปเลย น้องก็จะได้หน้าตาข้างล่างเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ นี่ครึ่งเสี้ยวเต็มเสี้ยว เอ้ย ครึ่งเสี้ยวเต็มดวง ทีนี้นะคะเราก็ย้อนกลับไป นี่ ของเราก็จะมีก้อนเมฆ2อันอยู่ข้างๆแล้วนะคะ แล้วก็ลากพระจันทร์ของเรามา แล้วก็จัดน้องให้เรียบร้อยหน่อยนะคะ ครอบน้องไว้ก่อน แล้วก็จัดตำแหน่งน้องให้ดูสวยงามนะคะ จะเพิ่มขนาดหรือลดขนาดได้เลย ทีนี้เราก็มาเล่นกันเลยค่ะ นี่ น้องก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนเห็นนะคะ คือน้องจะเป็นพระจันทร์เต็มดวงแบบไม่หยุดเลย ทีนี้เราจะทำให้น้องหยุดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรากลับมาที่มูนของเรานะคะ หรือพระจันทร์ของเรานั่นเอง นี่ อันนี้คือพระจันทร์ของเรานะคะ ทุกคนต้องเลื่อนดูดีๆนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นี่พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เราก็มาเปลี่ยนสีพระจันทร์ก่อนนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้รู้สึกว่ามันไม่สวย เราเลยจะเปลี่ยนสีพระจันทร์ให้ดูสวยขึ้น เราจะเปลี่ยนเป็นสีเทากันเลยนะคะ เป็นสีเทาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเช็คความเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เลื่อนมาทางขวามือนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดูว่าเราอยากให้พระจันทร์อยู่ที่วินาทีเท่าไหร่ ของหนูนะคะจะเลือกเป็น 880 นะคะ เป็น 180 เฟรม ก็เพิ่มมาอีก 3 วินะคะ ตรง 180 นี่คลิกขวา แล้วก็หานะคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ เราก็มาหาตรงที่จุดสีฟ้าคลิกขวานะคะ แล้วก็ insert frame นะน้องก็จะมาเป็นอย่างนี้เลย ทีนี้ก็ย้อนกลับนะคะ แล้วเราก็ลองเล่นดูนะคะ นี่ น้องก็จะเป็นพระจันทร์แบบนี้ ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าบั๊กของหนูคืออะไร บั๊กของหนูคือพระจันทร์สีไม่เหมือนกัน เราย้อนกลับไปที่พระจันทร์ของเราคืนนะคะ ตอนนี้นะคะ พระจันทร์จะเห็นก็คือเป็นสีเหลือง เราก็คีย์เข้าไป คีย์ตรงเข้าไป นี่ ระหว่างเปลี่ยนของพระจันทร์นะคะ เราก็อย่าลืมเปลี่ยนสีพระจันทร์ให้มันเท่ากันด้วยนะคะ ทุกคน ไม่งั้นมันจะออกมาไม่แบบสมบูรณ์หรือไม่สมดุลกัน ก็ เอ๊ะ พระจันทร์สีเทาอยู่ดีก็เป็นสีเหลือง เป็นอย่างนี้นะคะ เราก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ค่ะ แล้วก็กลับไปแล้วก็รันดูใหม่นะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ค่ะทีนี้ก็จะมาสร้างอันต่อไปเลยนะคะ ก็คืออันสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือคำสั่งของ Break Apart นะคะ ก็คือข้อความที่แยกออกจากกันทีนี้นะคะเราก็มา <laughs> ตั้งชื่อก่อนนะคะ ว่าเราจะเอาเป็นอะไร โอเคค่ะ หลังจากที่เราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะคะ เห็นเมนูทางฝั่งทางซ้ายไหมคะ จะมีรูปตัว T นะคะ ก็คือ text นะคะ เรากดคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีลูกศรบวกตรงเมาส์ของเราให้ลากยาวออกมานะคะ พอดีกับชื่อของเรา ทีนี้นะคะทุกคนเป็นจุดสำคัญเลย ทุกคนจะพิมพ์อะไรก็ได้นะคะ เข้าไปในนี้จะเป็นชื่อจริงหรือชื่อเล่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าของเรานะคะจะเป็นนิชิมุระนะคะ ก็คือเป็นนามสกุลของศิลปินที่เราชอบเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ครอบให้เป็นสีน้ำเงินนะคะ เพื่อจะเปลี่ยนสีตัวอักษรนะคะ ทีนี้เราเปลี่ยนสีตัวอักษรตามที่เราชอบเลยนะคะ ส่วนตัวเราจะเป็นสีชมพู ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่สีสวย สีสวยมาก โอเคค่ะ พอได้สีสวยแล้วเราก็จะมาครอบดำเหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้ตัวอักษรมันคุมกันประมาณนี้ แล้วเราก็คลิกขวานะคะ เพื่อที่จะกดเข้าที่คำว่า Break Apart นะคะ เพื่อแยกช่องระหว่างไฟของตัวอักษร ทีนี้เราก็เลื่อนมาตรงที่คำว่า layer ค่ะ ถัดจากคำว่า Break Apart นะคะ นี่น้องก็จะแบ่งตัวอักษรอย่างนี้เลย เป็นทั้งหมดกี่ตัวก็ตามตัวอักษรที่ทุกคนพิมพ์ ทีนี้นะคะเราก็จะมาทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือไปหาที่เฟรมที่ 90 ค่ะ นี่เฟรมที่ 90 นะคะ คลิกให้เป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ แล้วเราก็จะลากลงมาทุกตัวอักษรเลยนะคะ เพื่อที่จะคุมน้องทั้งหมดค่ะ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้ เราเลือกอันไหนอันนึงนะคะ แล้วก็คลิกขวานะคะ แล้วก็ไปหาคำว่า Insert Keyframe เหมือนเดิมนะน้องก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยค่ะ พอเราได้สีเทาแบบนี้นะคะ เราก็จะมาทำทีละตัวเลยค่ะ ก็คือกระจายน้องออกไปเป็นทีละตัวทีละตัวนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็แยกตัวอักษรทุกตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูเฟรมแต่ละเฟรมว่ามันเป็นยังไง มันช่องไฟโอเคหรือเปล่า ทีนี้นะคะ เราก็จะมาทำทีละตัวนะคะ ก็คือกดคลิกขวา กดเข้าไปที่คำว่า Classic Tween นะคะ ทำแบบนี้ทุกตัวอักษรเลยนะคะ ก็คือกดไปที่ตัวอักษรคลิกขวาแล้วก็ Classic Tween พอได้แบบนี้ทุกตัวแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะเช็คตัวอักษรว่ามันครบหรือเปล่า แล้วเราก็มาดูทีละเฟรมนี่เป็นไงล่ะ ทีนี้เราก็ย้อนกลับไปที่หน้าเดิมนะคะ ทีนี้เราได้ตัวอักษรแล้วเราก็ลากตัวอักษรมาที่พระจันทร์ของเรา นี่เราก็จัดวางมุมให้มันสวยงามนะคะ แล้วก็กด enter นะคะ เพื่อเล่น นี่ ตอนนี้อาจจะยังไม่สวยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าน้องจะหลุดเฟรมไปก็ให้ทุกคนนะคะช่วยจัดช่องว่างระหว่างเฟรมให้มันดูสวยขึ้นหรือให้มันดูแบบสมดุลกันนะคะ นี่เราก็จะทำแบบนี้เลยนี่ ทีนี้นะคะก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนกับพระจันทร์เลยก็คืออยากให้ตัวอักษรนะคะ หยุด 30 วิ ก็เลื่อนไปที่เฟรมที่ 180 นะคะ แล้วก็คลุมดำให้เป็นสีน้ำเงินทั้งหมดทุกตัวอักษร ทีนี้ก็กดเลือกอันไหนกันนะคะ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ key frame ค่ะ นี่น้องก็จะเป็นอย่างนี้เลย ทีนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่ามันเป็นยังไง นี่พระจันทร์แล้วก็ก้อนเมฆตัวอักษรเลื่อนเข้าหากัน ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนยังไม่โอเคสำหรับตัวอักษรที่ไปทางซ้ายนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ขยับน้องเข้ามาอีกนิดนึง มันก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยค่ะ อุ๊ย ขอโทษนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย ดูเลยค่ะ นี่เป็นไง สวย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับการสอน ขอบคุณค่ะ